มื้อนี้มานาแต่เช้าเด้อ แล้งหลายแท้น้อ มื้อเนี่ยน้อ ยายลวนเด้อ แห้งหมดแล้ว ต้นบักพร้าวตายแล้วน้อ <laughs> โอ้ย ไปอยู่ไสน้อ ฝนเนี่ยน้อ แห้งหลาย แห้งหลาย ต้นกล้วยกะล้ม บักสีดากะเหี่ยว ปัดโธ่ ปีนี้มาแล้งแท้ อากาศก็ดีดี ลมเย็นเซื่อยเซื่อยเลยมื้อเนี่ย มื้อนี้มาหดของ มื้อนี้มาหดของ แล้งหลายพุ้นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆ โอ้ย แห้งแล้ง ปานใดน้อ สิฮอดฤดูฝนน่ะ ตะเว็นกำลังขึ้น ป๊าด มางามแท้ สวยจังเลย สวยจังเลยจ้า มานาตอนเช้า กับตาสองคน เย็นดี เย็นลมแรงจ้ะ ลมเย็นเซื่อยๆ อยู่ จ้า หวัดดีจ้า